สวัสดีจ้าเบิ้งวิวจ้าเบิ้งวิว
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> ไปพากันไปเฮ็ดภาษีจ้า
ขับรถไปที่เมือง
เขาในเมืองจ้ามันนอกเขาในเมือง ไปเฮ็ดภาษีเนาะฝรั่ง
Ja, ไปทำภาษี jawohl คนไทย
เบิ่งวิวจ้ะการเดินทางจากบ้านนอกเขาในเมืองอะจ้ะ ท้องฟ้าบ่ค่อยแจ่มใสด้วยจ้ะ อากาศเป็นสีครึมๆ หนาวจ้ะ
ทุกคน คนไทยกับฝรั่งไปทำภาษีไปที่เมือง
<laughs> เขาในเมืองไม่เฮ็ดภาษี
วันนี้อากาศเป็นมืดมืดไม่มีแดด
อากาศบ่มีแดด
เมื่อวานมีแดดสบายสบายวันนี้หนาว นี่ทุกคนไปข้างในที่เมืองเดี๋ยวนี้
เขามาในตัวเมืองอะจ้ะ
ตึกเยอะๆอันใหญ่
อันนี้ในตัวเมืองแล้วจ้ะในตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตจ้ะ ในตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตจ้ะ
นี่ทุกคนตึกอันใหญ่ก็ทำอันใหม่
อันนี้มิเซอร์จ้ะมิเซอร์
Messe, jawohl.
ถึงมิเซอร์แล้ว เห็นคนใหญ่ปะจ้ะคนใหญ่คนใหญ่
<laughs> คนใหญ่
คนใหญ่ <laughs> ไก่ฮอดแล้วเนาะ
อันนี้ทุกคน มีรถไฟข้างบน
<laughs> นั่นล่ะ อันนี้สตาร์ซุนบาน
Straßenbahn, jawohl.
มันตึกเวอร์เทรดตึกใหญ่ด้วย พาชมวิวด้วยจ้ะพาชมวิวในเมือง <laughs> พาชมวิวในเมือง <laughs> บ่มีอหย่างเลย แต่ก็หลายๆหม่องก็เริ่มเปิดแล้วจ้ะเริ่มเปิดทำการเริ่มเปิดเฮ็ดงานแล้วจ้ะ
ครับทุกคน ถึงแล้วที่ทำภาษี ใส่หมวกก่อนเนี่ย
ใส่หมวกก่อน
ใส่มาสใส่มาส
ใส่มากก่อน
เราได้เดินเดินเดินทำภาษีทุกคน
ฮอดหม่องเฮ็ดภาษีและจ้ะ แต่ว่าจอดรถไว้นี่จ้ะย่างไปไกลเติบจักหน่อยอยู่จ้ะเพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดรถน่ะจ้ะ เนาะฝรั่ง จอดรถไว้ไกลเติบแฮงเลยจ้ะเนี่ย ฮอดและจ้ะ มายืนรอจ้ะ คนก็หลายอยู่จ้ะยืนเข้าแถวรอฝรั่ง <laughs>
เป็น number 5
เป็นคนที่ห้าจ้ะ <laughs> ยืนรอจ้ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้กลับบ้านแล้ว
เสร็จแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะ
ไปขึ้นที่รถ
อันย่างไปขึ้นรถแล้วจ้ะ ให้ภาษีเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เฮ้ๆก็คนไทย
<laughs> คอมคนไทย ย่างอยู่ฝรั่ง ให้ภาษีแล้วล่ะจ้ะก็สิไปร้านไทยต่อจ้ะ ไปซื้อของร้านเอเชียบัดนี้
ถูกต้องนะครับ ไปซื้อของร้านเอเชีย
ไปซื้ออะไร
ซื้อลูกชิ้นเน่ลูกชิ้นทำเอง ซื้ออะไรซื้อน้ำปลาร้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปซื้อน้ำปลาร้าให้ใครกิน
เมียกิน
เมียกินผัวไม่กินเหรอ
ตำส้มตำ
ตำส้มตำมาสิ หาซื้อขนมจีนไปซื้อน้ำปลาร้าจ้ะไปร้านไทยจ้ะ
<laughs> คนไทย
บ่ซื้อหลายจ้ะซื้อของเล็กๆน้อยๆที่เขาอยากได้พวกซอสพวกอีหยังสินะจ้ะ
ซื้อพริกด้วยทำซอส
จากหมองเฮ็ดภาษีมาร้านอันขายอาหารไทยกะประมาณ15 นาทีแล้วจ้ะขับรถดนในจักหน่อย ถึงแล้วจ้ะร้านไทยนี่จ้ะ จ้ะหยวนฟ้านี่จ้ะ หยวนร้านหยวนฟ้านี่จ้ะ อาเซียหมากนี่จ้ะฮอดแล้วจ้ะเดี๋ยวหาหมองจอดรถก่อนนะจ้ะ